ขอบัตรประชาชน
ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้
กี่โมงครับ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช่ไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดหลังจากนี้แสดงว่าไม่ใช่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะนึกออกไหมแต่ถ้าก่อนหน้านี้ก็ไม่เกี่ยวนะ
ใช่ น่าจะโดนยิงมามากกว่า
ครับ
แต่ถ้าหลังจากเนี้ยมีแล้วก็เลขบัญชีอะไรที่เราไปเกี่ยวข้องหรือมีการใช้ข้อมูล
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนาะ กู้ภัยได้รับ
เจอตัวตั้งแต
แจ้งจาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยกันนะ
่ 4 โมงเย็น
ไม่ต้องชำระอะไรเขาเลย
ด้วยกัน
ไม่ต้องชำระผมแนะนำอย่างนี้ไม่ต้องชำระเลยเพราะมันฟ้องเราไม่ได้เพราะมันไม่ได้กู้เงินจริงๆ
ว่า มีนกเหยี่ยว หอยอเหยี่ยว สีอะไร
ตอนแรกผมก็ไม่ทราบพอดีถามพี่ประสิทธิ์
อันนี้เป็นเหยี่ยวขาวครับ
เหยี่ยวขาวเนาะ
ที่อยู่ธรรมศาสตร์ครับ
เหยี่ยวขาว
น้องไปอยู่ข้างหลังเลย ตอนนั้นเราได้รับแจ้งยังไงนะพี่ตอนนั้น
จาก ศูนย์วัฒนะครับ
ครับว่า
แล้วก็ประสานจาก วัฒนะครับ 011ครับว่ามีลูกเหยี่ยวตกครับผมอยู่ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
อืม ครับอืม
ก็เลยประสาน นำทีมงานเข้าไปช่วยกันจับครับ
อืม
ครับผมแล้วก็นำมาส่งที่สภ.เพื่อลงบันทึกประจำวัน แล้วก็เห็นว่าน้องเขามีอาการบาดเจ็บที่ใต้ปีกซ้าย เดี๋ยวจะส่งโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงอีกทีหนึงครับ
อันนี้เป็นเหยี่ยวอะไรวะไอ้
เป็นเหยี่ยวขาวครับเป็นเหยี่ยวขาวเหยี่ยวไทยครับ
ดูจากลักษณะเนี่ยเขาบินมาเองหรือว่าเป็นเหยี่ยวเลี้ยงพี่
บินมาเองครับเพราะว่าไม่มีปลอกขา
อ๋อบินมาเองใช่ไหม
บินมาเองครับบินมาเองถ้าเป็นเหยี่ยวที่เลี้ยงมีใบอนุญาตจะมีส่วนใหญ่จะมีปลอกขาครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นเหมือนหนังนะครับคอยเอาไว้ล็อกขาเขาสองข้าง
อืม
ปีกหักครับใต้ปีกหักครับบินไม่ได้ครับ